Budapest ฉายาไข่มุกแห่งแม่น้ำดานูบ เมืองหลวงอันทรงเสน่ห์ของประเทศฮังการี ที่รวมเอาสองเมืองเข้าด้วยกันนั่นก็คือ เมืองบูดาและเมืองเปส โดยมีแม่น้ำดานูบซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในสหภาพยุโรปไหลผ่าน จึงไม่น่าแปลกใจค่ะ ที่บูดาเปสต์จะอบอวลไปด้วยความโรแมนติกจากสถาปัตยกรรมอันสวยงาม และบรรยากาศโดยรอบที่หลอมรวมเป็นเมืองนี้ และในคลิปนี้ PALANLA ก็จะพาไปชม สิบ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเมืองบูดาเปสต์ ประเทศฮังการีกันค่ะ เริ่มต้นกันที่สะพานเชน หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ สะพานโซ่ สัญลักษณ์สำคัญและเป็นสะพานถาวรเก่าแก่ที่สุดของเมืองบูดาเปสต์ สะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อข้ามระหว่างฝั่งบูดาและฝั่งเปส ที่ในอดีตยังไม่ได้ผูกรวมไว้เป็นเมืองเดียวกัน การก่อสร้างสะพานเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ โดยมีวิศวกรชาวอังกฤษเป็นผู้ออกแบบค่ะ ลักษณะที่โดดเด่นของสะพานเชนคือ เป็นสะพานโซ่ขนาดใหญ่ ตัวสะพานทำด้วยโครงเหล็ก แต่ละฝั่งประดับด้วยประติมากรรมวิจิตรงดงาม เรียกว่าเป็นหนึ่งในสะพานที่สวยที่สุดในยุโรป ที่สร้างข้ามแม่น้ำดานูบด้วยความยาวทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร กว้าง สิบสี่จุดแปด เมตร ซึ่งนอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ห้ามพลาดแล้ว สะพานเชนหรือสะพานโซ่แห่งนี้ ก็ยังเป็นจุดชมดอกไม้ไฟ และจุดชมทิวทัศน์ของเมืองบูดาเปสต์ที่ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่งด้วยค่ะ มาต่อกันที่ปราสาทบูดา ปราสาทที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ซึ่งรู้จักกันในนาม คาสเซิลฮิลล์ มีลักษณะเป็นเนิน อันเป็นแหล่งที่ตั้งของโบราณสถานหลายแห่งที่น่าสนใจ ปราสาทแห่งนี้คือสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ ซึ่งเก็บทั้งความงดงามรุ่งโรจน์ รวมถึงร่องรอยอดีตแห่งเมืองบูดาเปสต์เอาไว้ ทั้งยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกอีกด้วยค่ะ ปราสาทบูดาถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสอง สองร้อยหกสิบห้า และได้รับการบูรณะอยู่หลายครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ดี หลังจากที่ได้รับความเสียหายครั้งใหญ่จากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งสงครามสิ้นสุดลง จึงได้มีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาอีกครั้ง โดยคราวนี้ ปราสาทบูดาที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็นหลังที่สาม ก็ได้ใช้โครงสร้างสถาปัตยกรรมของปราสาทเดิมเป็นพื้น จึงมีทั้งสถาปัตยกรรมแบบโกธิกและบาโรก รวมถึงแบบโมเดิร์นที่ถูกผสานไปในการซ่อมแซมที่ยังคงดำเนินการอยู่เป็นระยะระยะ ปัจจุบัน ปราสาทบูดาก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์บูดาเปสต์ หอศิลป์แห่งชาติ หอสมุดเซเยนซีแห่งชาติ และพิพิธภัณฑ์ไวน์ใต้ดิน ซึ่งล้วนแต่เป็นสถานที่ที่น่าไปชมทั้งสิ้นค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมด้านนอกได้ทุกวัน ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนด้านในแต่ละส่วนนั้น ก็จะมีเวลาเปิดปิดที่แตกต่างกันไปค่ะ อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองบูดาเปสต์ คือป้อมปราการชาวประมง ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาบูดา ด้านหลังโบสถ์แมทเทียส ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในจุดชมทัศนียภาพที่สวยงาม และน่าประทับใจที่สุดของเมืองบูดาเปสต์ค่ะ ป้อมชาวประมงถูกสร้างขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ โดยเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมรูปแบบโรมันและนีโอโกธิก โดดเด่นด้วยหอคอยเจ็ดหลัง ซึ่งแต่ละหอคอยก็มีชื่อและสัญลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยหอคอยที่สูงที่สุดนั่นก็คือ หอคอยแมทเทียสค่ะ มีความสูงถึง เจ็ดสิบ เมตร และจากหอคอยนี้ก็สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์อันงดงามของแม่น้ำดานูบ และเมืองบูดาเปสต์ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสะพานโซ่อันขึ้นชื่อ อาคารรัฐสภาฮังการีที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำดานูบ และสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง นอกจากสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามแล้ว ว่ากันว่า ป้อมปราการชาวประมงแห่งนี้ ก็มีส่วนคล้ายโลโก้ของปราสาทวอลต์ดิสนีย์อีกด้วยค่ะ ภายในบริเวณป้อมปราการชาวประมง เปิดให้เข้าชมฟรี แต่หากต้องการเข้าชมที่ชั้นสองของสันกำแพง ต้องเสียค่าเข้าเพิ่มนะคะ ไปต่อกันที่วิหารเซนต์สตีเฟนค่ะ วิหารเซนต์สตีเฟน เป็นวิหารที่ใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดในเมืองบูดาเปสต์ ซึ่งใช้เวลาสร้างกว่า ห้าสิบเจ็ด ปี นับตั้งแต่เริ่มสร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ด้านในสามารถบรรจุคนได้มากกว่า แปดพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว ตัววิหารเป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานสไตล์นีโอคลาสสิกกับนีโอเรเนซองส์ โดดเด่นด้วยโดมหินอ่อนสีขาวขนาดสูง เก้าสิบหก เมตร ประดับด้วยลวดลายปูนปั้นงดงาม ที่ด้านหน้าของวิหารก็มีซุ้มประตูโค้งขนาดใหญ่ ขนาบข้างด้วยหอระฆังสูงสองหอ ส่วนด้านในมีความกว้างขวางโอ่โถง เพดานประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม ซึ่งบริเวณใจกลางวิหาร ก็จะมีแท่นพิธีหลักที่ตั้งของประติมากรรมนักบุญสตีเฟนอยู่ ที่ด้านบนมีอัครเทวดากาเบรียลถือมงกุฎ และยังมีรูปประติมากรรมกับภาพวาดของนักบุญสตีเฟน ที่อยู่ใกล้กับหน้าต่างกระจกสี ที่ควรค่าแก่การไปชมอย่างมากค่ะ วิหารเซนต์สตีเฟน เปิดให้เข้าชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณ ซึ่งก่อนหน้านี้ ที่นี่เขาไม่ได้เก็บค่าเข้าชมแต่อย่างใดค่ะ มีเพียงให้ร่วมบริจาคเล็กๆน้อยๆจำนวน สองร้อย โฟริน หรือประมาณ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แต่ว่านับตั้งแต่เดือนมกราคมปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา นักท่องเที่ยวจะต้องเสียค่าเข้าชมวิหารเซนต์สตีเฟนคนละ สองพันสามร้อย โฟริน ส่วนค่าเข้าจุดชมวิวบนโดมนั้นจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย โฟรินค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวถัดไปคือ อาคารรัฐสภาฮังการี อาคารรัฐสภาฮังการี เป็นอาคารรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศฮังการี และเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในยุโรป ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดานูบในเมืองบูดาเปสต์ค่ะ อาคารรัฐสภาแห่งนี้ใช้งบประมาณการก่อสร้างกว่า สี่สิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว โดยเริ่มสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า และใช้เวลาสร้างนานถึง ยี่สิบ ปีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ รูปแบบอาคารนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอาคารรัฐสภาแห่งลอนดอน และผสมผสานเข้ากับสถาปัตยกรรมจากศิลปะที่หลากหลาย จึงมีความงามโดดเด่น นอกจากจะเป็นอาคารที่ใหญ่ที่สุดในฮังการี ที่ด้านในนั้นมีห้องต่างๆกว่า หกร้อย ห้องแล้ว อาคารรัฐสภาแห่งนี้ก็ยังมีความสูงที่สุดเท่ากับวิหารเซนต์สตีเฟนในเมืองบูดาเปสต์อีกด้วยค่ะ อาคารรัฐสภาฮังการี เปิดให้เข้าชมทุกวันที่ไม่มีการประชุม ซึ่งในช่วงเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนตุลาคม จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา ส่วนเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมีนาคม จะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกา โดยมีค่าเข้าชมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน โฟรินต่อคนค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวบูดาเปสต์นั่นก็คือ Great Market หรือ Central Market ค่ะ อาคารที่สร้างในสไตล์สถาปัตยกรรมนีโอเรเนซองส์ โดดเด่นด้วยหลังคาทรงโดมสีเหลืองทองแห่งนี้ ถือเป็นตลาดสดในอาคารที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของบูดาเปสต์เลยทีเดียวค่ะ ที่นี่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด มีพื้นที่เปิดให้บริการครั้งแรกมากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เชื่อกันว่ามีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูงถึงกว่า หนึ่งล้านเก้าแสน โฟรินเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลมากเลยค่ะในสมัยนั้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด Great Market ก็ต้องถูกปิดเพื่อซ่อมแซมเป็นการชั่วคราว เนื่องจากได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง และเปิดให้บริการอีกครั้งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งในปัจจุบัน นอกจากที่นี่จะเป็นตลาดจำหน่ายของสดกับผักผลไม้แล้ว ที่บริเวณชั้นสองของ Great Market ก็ยังเต็มไปด้วยร้านอาหารที่น่าทาน รวมไปถึงร้านจำหน่ายเสื้อผ้า และของที่ระลึกอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่พลาดไม่ได้ หากมาเยือนที่เมืองบูดาเปสต์ค่ะ Great Market เปิดให้บริการในช่วงวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา และปิดทำการในวันอาทิตย์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งถัดไป คือถนนแฟชั่นบูดาเปสต์ ถนนแฟชั่นบูดาเปสต์ เป็นถนนช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงที่อยู่ใจกลางเมืองบูดาเปสต์ ถนนสายนี้มีความยาว ห้าร้อย เมตร เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักช็อปที่ชื่นชอบสินค้าแฟชั่นระดับ high-end เพราะตลอดสองข้างทาง เรียงรายไปด้วยร้านค้าแฟชั่นชั้นนำจากแบรนด์ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น กุชชี่ หลุยส์วิตตอง ดิออร์ อาร์มานี่ ปราด้า และชาแนล ถนนแฟชั่นบูดาเปสต์ก็ยังเต็มไปด้วยร้านอาหาร บาร์ และคาเฟ่อีกมากมาย ใครที่อยากมาเดินเล่นชมบรรยากาศย่านช้อปปิ้งที่คึกคักมีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก หรือมารับประทานอาหารและเครื่องดื่ม ที่นี่ก็เรียกว่าเหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งถ้าหากว่ามาเที่ยวในช่วงเทศกาลนะคะ รอบๆพื้นที่แห่งนี้ ก็จะมีการตกแต่งประดับประดาไฟสวยงาม ให้ได้ชมกันเพลินๆอีกด้วยค่ะ ร้านต่างๆที่ตั้งอยู่บนถนนแฟชั่นบูดาเปสต์แห่งนี้ จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาประมาณ สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเปิดสายหน่อย ราวๆ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งถัดไป คือจัตุรัสวีรบุรุษ จัตุรัสวีรบุรุษ เป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดของเมืองบูดาเปสต์ สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งพัน ปีของการสถาปนาประเทศ Hungary ค่ะ ตรงกลางจัตุรัสมีอนุสรณ์สถานพันปี หรือ Millennium Memorial ซึ่งมีความสูงถึง สามสิบหก เมตร บนยอดเสา มีรูปปั้นของเทวดากาเบรียล ถือมงกุฎแห่ง Hungary ที่ด้านล่างเสาหิน ก็มีรูปปั้นของหัวหน้าชนเผ่ามาชยาทั้งเจ็ด ซึ่งเป็นผู้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในดินแดน Hungary ปัจจุบันค่ะ ส่วนบริเวณรอบๆของอนุสรณ์สถานพันปีทั้งสองข้างนั้น ก็จะถูกขนาบข้างด้วยรูปปั้นของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ Hungary สิบสี่ คน ยืนเรียงรายอยู่บริเวณช่องเสา มีทั้งรูปปั้นของอดีตกษัตริย์ วีรบุรุษสงคราม นักวิทยาศาสตร์ และนักเขียน ซึ่งจัตุรัสวีรบุรุษแห่งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว นอกจากจะมาเดินชมรูปปั้นและอนุสาวรีย์ต่างๆ เพื่อซึมซับกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ Hungary แล้ว ที่บริเวณรอบๆจัตุรัส ก็มีม้านั่งให้ได้นั่งพักผ่อนอยู่ด้วยค่ะ ปัจจุบันจัตุรัสวีรบุรุษ ก็ถือเป็นพื้นที่มรดกโลก ร่วมกับย่านถนนอันดราซี และยังเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกัน อย่างเช่น ปราสาท พิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์ และเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟใต้ดิน ที่มีชื่อเดียวกันกับจัตุรัสอีกด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งถัดไป คือสระอาบน้ำเซเชนยี สระอาบน้ำเซเชนยีได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสระอาบน้ำและสปาเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุด และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป ที่เปิดให้บริการมานานนับร้อยปีค่ะ สระอาบน้ำแห่งนี้เปิดให้บริการครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันมีสระกลางแจ้งขนาดใหญ่อยู่สามสระ สระในร่ม สิบห้า สระ และยังมีบ่อน้ำร้อน ซาวน่า บ่ออาบน้ำเพื่อสุขภาพ รวมไปถึงสปาและบริการนวดอีกหลากหลายแบบค่ะ ซึ่งอุณหภูมิของน้ำในสระนั้นก็จะแตกต่างกันไป โดยมีตั้งแต่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ไปจนถึงอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว น้ำแร่จากสระอาบน้ำเซเชนยีมีสรรพคุณทางสุขภาพมากมาย เช่น ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และบำรุงผิวพรรณ นอกจากการให้บริการมาอย่างยาวนานแล้ว ตัวอาคารที่ตั้งของสระอาบน้ำเซเชนยี เขาก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามของสถาปัตยกรรมอีกด้วยนะคะ โดยได้รับการออกแบบในสไตล์นีโอบาโรก โดดเด่นด้วยอาคารสีเหลืองสดใส ประดับด้วยลวดลายและประติมากรรมอันงดงาม ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของบูดาเปสต์ที่น่ามาชมหากมีโอกาสค่ะ สระอาบน้ำเซเชนยีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยมีตั๋วหลายแบบให้เลือก มีราคาตั้งแต่ แปดพันสี่ร้อย ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน โฟรินต่อคนเลยล่ะค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวที่บูดาเปสต์ นั่นก็คือ กิจกรรมล่องเรือหรือ dinner cruise ค่ะ เพราะนี่ถือเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมที่จะชมความสวยงามในเมืองหลวงของประเทศฮังการี เมืองที่รุ่มรวยไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสถาปัตยกรรม ที่มีแม่น้ำดานูบ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในยุโรปไหลผ่าน เริ่มต้นจากท่าเรือใกล้กับสะพานโซ่หรือเชนบริดจ์ ล่องไปตามแม่น้ำดานูบ ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆของเมือง ซึ่งตลอดสองชั่วโมง ขณะที่เรือล่องไปตามแม่น้ำ นักท่องเที่ยวก็จะได้เพลิดเพลินกับทิวทัศน์เมืองที่สว่างไสวในยามค่ำคืน โดยเฉพาะความสวยงามตระการตาของสถาปัตยกรรม ที่ตั้งอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำ เช่น อาคารรัฐสภา มหาวิหารเซนต์สตีเฟน และปราสาทบูดา รวมทั้งอิ่มอร่อยกับอาหารรสเลิศ และเครื่องดื่มแสนอร่อยบนเรือ ที่มีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และแบบเซตเมนู ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฮังการีแท้ๆค่ะ บริการล่องเรือดินเนอร์ในบูดาเปสต์ก็มีให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีอัตราค่าบริการอยู่ที่คนละ สองหมื่นเจ็ดพัน โฟรินต่อคนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับความงดงาม อลังการ และมนต์เสน่ห์ของไข่มุกแห่งแม่น้ำดานูบ เชื่อว่ามาถึงตรงนี้ บูดาเปสต์คงถูกเก็บเข้าไปอยู่ในลิสต์ทริปในฝันของใครหลายๆคนแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ